อันความสุขหรือทุกข์เพราะเราสร้าง กรรมต่างๆให้ผลตามสนอง เราทำดีมีสุขสมใจปอง ทำชั่วต้องได้ทุกข์แท้แน่นอนเอ่ย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางรายการ เรื่องเล่า ลี้ลับ คติธรรม ขอหยิบยก กฎแห่งกรรม ตอน ตะพาบน้ำ ลูกพี่ลูกน้องของข้าพเจ้าคนหนึ่ง เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลของรัฐบาลในต่างจังหวัด ไม่นานมานี้ ข้าพเจ้ามีโอกาสไปเยี่ยมเยือน หมอน้องชายเล่าเรื่องแปลกๆของคนไข้รายหนึ่งให้ฟัง ซึ่งน่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้ผู้คนละบาปได้ดี จึงขอเล่าสู่กันฟังต่อ โรงพยาบาลที่น้องชายทำงานอยู่ เป็นโรงพยาบาลขนาดกลาง ประจำอำเภอ คนไข้ไม่มากนัก เพราะคนมีฐานะสักหน่อย หากอาการน่าเป็นห่วง ก็มักจะส่งตรง โรงพยาบาลจังหวัด หรือโรงพยาบาลใหญ่ ในกรุงเทพ ฉะนั้นหมอน้องชายจึงต้องรับทำหน้าที่เป็นทั้งผู้อำนวยการโรงพยาบาล เป็นแพทย์เฉพาะทุกโรค เป็นศัลยแพทย์ผ่าตัด และแม้กระทั่งเป็นแพทย์เวร การสนทนาตอนหนึ่ง หมอน้องชายเล่าให้ฟังว่า ตั้งแต่เป็นหมอมาไม่เคยเห็นผู้ป่วยรายใดต้องผ่าตัดทุรักทุเรซ้ำซากอย่างนี้เลย สามปีต้องตัดห้าครั้ง และหนักหนายิ่งขึ้นทุกครั้ง ผู้ป่วยรายนี้ชื่อบุญมา ครั้งแรกที่เข้าโรงพยาบาล ก็มาเพื่อมาทำแผลที่นิ้วก้อย ที่ถูกตะพาบน้ำกัด หมอให้ทายา กินยาแก้ปวด แก้อักเสบ แล้วกลับบ้าน ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอีก ครึ่งเดือนต่อมา บุญมากลับมาใหม่ แผลเก่าอักเสบรุนแรงบวมใหญ่ หมอตรวจพบว่าเชื้อโรคกินเข้ากระดูก จะต้องตัดนิ้วเพื่อไม่ให้เน่าลุกลาม ซึ่งนิ้วเท้านั้นอาจทำให้ถึงแก่ชีวิตได้ หลังจากนั้นครึ่งปี บุญมาไปเที่ยวชายทะเล เขาถูกตะพาบน้ำกัดที่นิ้วเท้าอีก อะไรจะเจาะจงได้ถึงอย่างนั้น นิ้วเท้าของบุญมาที่ถูกตะพาบน้ำกัดครั้งที่สอง อักเสบบวมใหญ่ภายในเวลาสองวัน เมื่อมาฉายเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาล ก็พบอีกว่าเชื้อโรคกินเข้าไปถึงกระดูกหมด จึงต้องตัดนิ้วเท้าของเขาไปอีกหนึ่งนิ้ว เวลาผ่านไปไม่ถึงหนึ่งปี บุญมากลับมาที่โรงพยาบาลอีก ครั้งนี้แผลเก่าทั้งสอง แห่งเกิดอักเสบบวมใหญ่ขึ้นพร้อมกัน พอเอ็กซเรย์ก็พบว่าแย่แล้ว เชื้อโรคแพร่เข้าไปกินกระดูกอย่างรุนแรง เชื้อโรคนั้นกำลังกลายเป็นมะเร็ง จะต้องผ่าตัดฝ่ามือฝ่าเท้าออกให้หมด ก่อนที่จะลุกลามขึ้นไปอีก บุญมาต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลถึงยี่สิบกว่าวัน ด้วยสภาพของผู้ป่วยด้วน วันหนึ่ง ลูกชายของญาติอุปสมบท บุญมาไปช่วยงาน คืนนั้นผู้ร่วมงานบวชนอนค้างคืนที่วัดกันสี่ห้าสิบคน เคราะห์หามยามร้ายของบุญมายังไม่จบสิ้น หนูตัวหนึ่งเจาะจงมากัดที่ตรงขาด้วนของบุญมาคนเดียว กัดแล้วก็หนีไป บุญมาสะดุ้งตื่นด้วยความเจ็บปวด คนที่นอนอยู่ด้วยกันตกใจกับเสียงร้องพากันตื่นหมด แผลที่หนูกัดไม่กว้างมากนัก มีเลือดซึมออกมา แต่ทุกๆคนพากันตกใจที่อยู่ดีๆ ทำไมจึงมีหนูมากัดคนนอนหลับ เพราะหนูจะกัดกินเฉพาะศพเน่าเท่านั้น ไม่กัดกินคนเป็นๆ บุญมาขวัญเสีย ถูกเคราะห์กรรมซ้ำเติมจนคิดว่าตนเองคงต้องตายในไม่ช้า มันทารุณจิตใจมาก ไม่นานต่อมาเกิดอาการเจ็บคันบริเวณแผลเก่าที่มือที่เท้าอีก บุญมารีบมาหาหมอที่โรงพยาบาลโดยเร็ว ผลการฉายเอ็กซเรย์ปรากฏว่าเชื้อมะเร็งกินลึกเข้าไปมาก หมอจำเป็นต้องการจัดการตัดแขนตัดขา ทั้งท่อนของบุญมาทิ้งไป หมอน้องชายซึ่งเป็นเจ้าของคนไข้ แปลกใจในชะตากรรมของบุญมานัก จึงสอบถามประวัติอย่างละเอียดไว้อีกครั้ง และได้ถามความว่า บุญมาชายอายุ สี่สิบสาม ปี อาชีพเกษตรกรรม และรับจ้างก่อสร้าง ชอบดื่มเหล้าเป็นประจำ ชอบแก้มเหล้าด้วยปลาน้ำจืด โดยเฉพาะชอบกินเต่า กินตะภาพ บุญมาเคยได้ยินว่าใครกินตะภาพน้ำได้ถึงยี่สิบตัวแล้ว ตลอดชีวิตจะไม่เป็นโรค ไขข้ออักเสบอีก ทั้งยังช่วยบำรุงไต บุญมาจึงเพียรหาตะเพียนน้ำมาผัดเผ็ด แก้มเหล้าขาว บุญมากินตะภาพน้ำมาแล้วยี่สิบปี นับไม่ได้แล้วว่ากินเข้าไปได้กี่ตัว วันหนึ่งบุญมาซื้อตะภาพน้ำตัวใหญ่จากตลาดมา ตะภาพน้ำตัวนี้หนักตั้งยี่สิบกว่ากิโลกรัม เขาดีใจมาก ตัวใหญ่ขนาดนี้ข้ากินทีเดียวไม่หมด จะต้องค่อยๆกิน ที่บ้านไม่มีตู้เย็นให้แช่เก็บได้ จึงต้องกินผ่อนทีละน้อย ตะภาพน้ำเป็นสัตว์อายุยืน อดทน ไม่ตายง่ายๆ ไม่ว่าจะถูกกักขังอยู่ในสภาพใด ก็อดทนมีชีวิตอยู่ได้เป็นปี บุญมาเห็นแก่กิน ไม่นึกถึงว่าตะภาพน้ำจะต้องทุกข์ทรมาน นานเพียงไร ต้องเจ็บปวดแสนสาหัสครั้งแล้วครั้งอีก เขาตัดเฉือนเนื้อตะภาพส่วนต่างๆตามความพอใจ มาปรุงอาหารทีละชิ้นทีละชิ้น บาดแผลรอบตัวตะภาพเขาทาด้วยปูนแดง ที่กินกับหมากเพื่อไม่ให้เนื้อตัวตะภาพเน่า ตะภาพตัวนั้นต้องทุกข์ทรมานอยู่นานกว่าครึ่งเดือน จากนั้นบุญมาจึงประหารเอามากินเป็นมื้อสุดท้าย บุญมาพอใจกับวิธีที่จะได้กินเนื้อตะภาพสดๆทุกวันอย่างนี้เรื่อยมา ผลสรุปประวัติผู้ป่วยที่โรงพยาบาลบันทึกไว้ในตอนท้ายมีอยู่ประโยคหนึ่งว่า เป็นประวัติที่แสดงให้เห็นแก่กรรมตามสนองอย่างไม่น่าเชื่อ ที่ไม่มีข้อสรุปชัดเจนในทางวิทยาศาสตร์และการแพทย์ปัจจุบัน คุณควรตระหนักถึงการกระทำที่คุณได้ทำอยู่ทุกวันนี้ ถึงผลดีและผลร้ายที่คุณจะได้กระทำลงไป มันจะส่งผลกลับมาหาคุณเอง ที่เรียกกันว่า กรรมตามสนองนั่นเอง ขอได้รับความขอบคุณจากช่อง เรื่องเล่า ลี้ลับ คติธรรม กระผมผู้ดำเนินรายการธีรวัฒน์ ภาววิจารณ์ ขอบคุณครับ